You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
อ่าก็ตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอเชิญพี่พิสุทธิ์นะครับ เข้ามาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ COM เซเว่น ครับ
อ่าได้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สุดครับผมครับ
อ่า ครับอ่ะเริ่มเลยนะ ก็วันนี้เรามีบทวิเคราะห์อ่าบริษัท COM7 นะครับ ก็เมื่อวานมีประชุมนักวิเคราะห์อ่าแบบเป็นครั้งเป็นคราวนะครับเอ่อเรื่องบวกก็คือเรื่องรายได้นะครับ เรื่องลบก็คือเรื่องของกำไร การเติบโตของกำไรนะครับเรายังแนะนำซื้ออยู่นะครับอ่าบนเรื่องของ valuation นะครับ ก็คุณสุระนะครับ ซี อี โอ นะครับ ก็เรียกประชุมนะครับ นักวิเคราะห์นะครับ สังเกตดูหุ้นลงก็เรียกทีนะครับมาให้มาให้อัปเดตนะครับตัวธุรกิจนะครับ แล้วก็มา preview งบไตรมาสหนึ่งด้วยนะครับ มีเรื่องใหม่นะครับ จากเมื่อวานนี้ ห้า เรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือปีนี้เนี่ยเขาตั้งใจจะเปิดตัวสาขาเนี่ยสองร้อยสี่สิบ ใน สองร้อยสี่สิบ เนี่ยเป็นของตัวเองเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ไปซื้อมาเนี่ยหนึ่งร้อยเก้านะครับ เรื่องที่สอง ไอ้ที่ซื้อมาหนึ่งร้อยเก้าเนี่ยก็คือซื้อบริษัทที่ชื่อ Bebe Phone นะครับ ถ้าใครเดินชอบไปเดินพวกไฮเปอร์มาร์เก็ตก็จะเห็นพวกร้านขายพวกเคส พวกอุปกรณ์เสริมต่างๆของมือถือวางอยู่ใกล้ๆร้าน COM7 ร้านบานาน่า เขาก็บอกว่าเฮ้ยลูกค้าเดินเข้าซื้อของจากเขา แล้วก็ไปซื้อเคสร้านร้านตรงข้าม ซื้อมันเลยดีกว่านะครับซื้อราคาซื้อประมาณ สามร้อย กว่าล้านนะครับ รายได้บริษัทนี้ประมาณเจ็ดร้อย ล้านนะครับ มีสาขาอยู่ หนึ่งร้อยเก้า สาขาก็ไม่น้อยนะนะครับ แล้วก็เป็นเป็นร้านขายพวก accessory จากเมืองจีนนะครับ เรื่องเรื่องที่สามก็คือคุณสุระยังตั้งเป้ารายได้โต สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองสาม นะครับ ไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้โต year on year นะจากปีก่อนนะครับ เรื่องสุดท้ายเอ่อเรื่องที่สี่โทษทีแม้ว่ารายได้จะโตเนี่ยแต่อัตรากำไรเนี่ยถูกกดดันนะครับสามเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ มันเหวี่ยงนะ มันมันจะแข็งขึ้นแต่มันก็เหวี่ยงนะครับอันนี้มันกระทบกับเวลาเขาซื้อของเข้ามาทำให้ของเนี่ยมันราคาแพง แล้วเขาส่งต่อราคาที่แพงไปให้กับผู้บริโภคไม่ได้ เพราะกำลังซื้อยังต่ำนะครับ จริงๆกำลังซื้อก็ไม่ได้ต่ำหรอก แต่ผมว่าไอ้ไอ้กำลังซื้อพวกสินค้าเนี่ยมันลดลง คนมันไปซื้อบริการเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันที่สองพอตลาดไม่ดีเนี่ยการแข่งขันมันมานะครับ ก็เลยต้องออกโปรแข่งกันเยอะนะครับ สุดท้ายเนี่ยเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ ก็ปรับขึ้นเขาก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกันนะครับ เรื่องที่ห้านะครับ ก็มีนักวิเคราะห์นะครับเพื่อนเราถามคำถามที่ดีนะว่าคุณสุระยังทำงานอยู่หรือเปล่า นะครับหรือว่ามัวแต่ไป corner หุ้นตัวอื่นอยู่นะครับซึ่งคุณสุระเขาก็ใจดีท่านก็ตอบให้นะครับว่าเขายังทำงานอยู่ดู day to day operation นะครับ ไม่ได้แบบ ในแง่ของการซื้อหุ้นเนี่ยเขาไม่คิดว่าเขาจะมาซื้อหุ้นเพิ่มแล้วเขาก็ไม่คิดจะขายหุ้น ในแง่ของหุ้นตัวเองนะครับ ยังตั้งเป้าว่าบริษัทธุรกิจเขาเนี่ยยังเชื่อว่าดีอยู่แล้วก็ยังตั้งเป้าส่วนแบ่งทางการตลาดเนี่ยเพิ่มขึ้นจากประมาณยี่สิบกลางๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยขึ้นมาเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสามปีนะครับ มุมมองของเรานะครับเรามองบวกหนึ่งลบสองนะครับอันที่บวกก็คือรายได้ที่โต สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเชื่อว่าทำได้นะครับมันจะโตมากกว่าตลาดนะครับแล้วก็จะทำให้เขาได้ส่วนแบ่งทางการตลาดเพิ่มขึ้น อันที่ลบก็คือรายได้ที่โตเนี่ยมันโตมากกว่ากำไรที่โตคือกำไรโตไม่ทันรายได้เพราะว่ามันเจอเรื่องของ cost push inflation เข้าไปนะครับ ประเด็นลบอีกอันนึงก็คือเขาพยายามจะสร้าง ตัววัฏจักรการเติบโตรอบใหม่ พวกนี้มันโตเป็นวัฏจักรนะมันโตแล้วมันก็หยุดแล้วมันก็โตนะครับ เอ่อเขา มีการนำเสนอตัวกลยุทธ์ใหม่สามกลยุทธ์กลยุทธ์ที่หนึ่งก็คือที่ผ่านมาเนี่ย COM7 จะขยายในพวก shopping mall เยอะไฮเปอร์มาร์เก็ตเยอะ ตอนนี้เขาจะเริ่มมาทำพวก stand alone มากขึ้น นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีทั้งดีและไม่ดี นะที่ดีก็คือ stand alone มันต้นทุนมันถูก ถูกกว่าไปเปิดช็อปในห้างนะครับแต่ว่า ตัวปริมาณ traffic เนี่ยมันก็จะต่ำนะครับ อันที่สองก็คือเอ่อเขาเห็นว่าว่าพวกลูกค้าเขาเนี่ยใช้บัตรเครดิตเนี่ยเยอะ นะครับ ซื้อของนะครับ กู้เงิน กู้กู้มาซื้อนะครับแล้วก็ทำเรื่องของประกัน เห็นเขาเสียตรงนี้ไปให้กับคนอื่นเยอะทำเองดีกว่าไหมอันเนี้ยก็ดีนะจริงๆก็เป็นเป็นเป็นความกลยุทธ์ที่ดีแต่ว่า เวลาไปใช้ของคนอื่นกับทำเองเนี่ย สิ่งที่ต้องกังวลก็คือเรื่องของความเสี่ยง นะครับสุดท้ายเนี่ยเนื่องจากพอเขาทำ stand alone มากๆเนี่ย มันจะมีพื้นที่เหลือเยอะ นะเขาเริ่มไปทำพวก non ไอ ที shop ก็คือไปเปิดร้านขายยาไปเปิดเรื่องของร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยงพวกนี้ มันก็ ใช้เงินไม่เยอะหรอกแต่ว่ามันก็ไม่ proven ว่ามันประสบความสำเร็จนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ลบมากกว่าสิ่งที่บวกในมุมมองของเรานะครับ อย่างไรก็ตามเรายังแนะนำซื้ออยู่บน COM7 นะครับ หลักๆเลยคือเรื่องของ valuation นะครับ ตัว ราคาหุ้นเนี่ยลงมา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากต้นปีนะครับตอนนี้เทรดอยู่ สิบเก้า เท่า พี อี ปี สองสาม จากตัวเลขของเรา สิบเก้า เท่าเนี่ยก็คือลบหนึ่ง เอส ดี นะครับในช่วงของ พี อี ก่อนโควิดนะที่ ยี่สิบห้า เท่าค่าเฉลี่ยแล้วก็ลบ หนึ่งจุดห้า เอส ดี ในช่วงของ พี อี ย้อนหลัง ห้า ปีรวมช่วงโควิดไปด้วยที่ ยี่สิบแปด เท่านะครับ นอกจากนั้นเราเห็นความไม่สมดุลกันของ ตัว กำไร ของปี สองสาม ที่สูงถึง สองจุดเจ็ด เท่าของปี สิบเก้า กับตัว Enterprise Value ก็คือ Market Cap บวกหนี้เนี่ยที่ขึ้นมาแค่ สองจุดสอง เท่า ครับนั่นหมายความว่าซื้อหุ้นตอนนี้เนี่ยถูกกว่าซื้อหุ้นตอนปี สิบเก้า นะครับเราเชื่อว่าเรื่องของ valuation เนี่ยมันน่าจะพอที่จะชดเชยกับ การเติบโตของกำไรที่ช้าลงเพื่อจะรอวัฏจักรการเติบโตรอบใหม่ถ้ากลยุทธ์ทั้งสามอันของคุณสุระประสบความสำเร็จ นะครับยังแนะนำซื้ออยู่ครับราคาเป้าหมายสิ้นปี สองสาม อยู่ที่ สามสิบห้าจุดศูนย์เจ็ด ครับผมประมาณนี้ครับ
ครับ โอเคเอ่อแล้วแล้วคือคือพอผมฟัง story เนี่ยของของ COM เซเว่น เนี่ยผมนึกถึงหุ้นที่ผม cover ตัวหนึ่งนะครับก็คือ พี ที จี เนี่ยที่ที่ที่ตอนนั้นเนี่ยเขาก็พยายามจะเปิดปั๊มเอ่อเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สร้าง
อืม
growth momentum มาเมื่อก่อนหุ้นก็มี
อืม
story โอ้จะทำนู่นทำนี่นะครับแล้วก็ earning ก็โตนะครับแต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย
อืม
earning momentum เนี่ยมันเริ่มชะลอแล้วหุ้นมันก็ถูก derate ลงนะครับจากเดิมที่มันเคย
อืม
peak ๆเนี่ยเทรดหนึ่งเท่า พี อี จี เนี่ย
อืม
ตอนนี้มันก็เทรดลงต่ำลงมาเหลือ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด เท่า พี อี จี อย่างเงี้ยตอนนี้ ไอตัว COM เซเว่น เนี่ยนะครับมันเข้าสู่ stage ไหนของ growth ครับมา momentum ของ growth เนี่ยมันมันชะลอตัวลงอย่างมีนัยยะไหมแล้วก็ตอนนี้ valuation ในเชิง พี อี จี เนี่ยมันอยู่ตรงไหนครับ
อ่ะอย่างนี้ครับปุ๊เอ่อ ทุกคล้ายคล้ายๆกันแต่อาจจะเทียบกันลำบากเหมือนกันนะครับก็คือช่วงช่วงของการเติบโตแบบเยอะๆเนี่ยมันผ่านไปแล้ว นะครับก็คือช่วงที่เขาเปิดสาขาเยอะๆจากเขามีสาขาไม่ถึงพันเนี่ย พอเปิดอ่าปีละร้อยร้อยห้าสิบเนี่ยมันก็สิบสิบห้ายี่สิบเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้เขามีพันกว่าสาขาแล้วพันต้นๆนั้นต่อให้เขาเปิดได้ร้อยร้อยห้าสิบสาขาเนี่ยมันก็แค่ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยคุณจะมาคาดหวังว่ารายได้จะโต ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ต้องมาจาก Same Store Sales Growth
อือฮึ
นะซึ่ง Same Store Sales Growth เนี่ยมันก็ reflect ไปถึงเรื่องของกำลังซื้อในประเทศ แล้วก็เรื่องของตัวสินค้า ไอ ที นะครับทั้งสมาร์ทโฟนทั้งพวก gadget อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ดูดีเท่าไหร่นัก นะครับดังนั้นเนี่ย จริงอย่างที่ปุ๊พูดเลยว่ามันโดน derate พี อี ลงหุ้นตัวนี้เคยเทรด พี อี สามสิบ เท่าบวกๆนะครับในช่วงเป็นช่วงๆนะครับตอนนี้เนี่ยลงมาเหลือ
ครับ
ยี่สิบ เท่า นะครับถ้าดู พี อี จี เนี่ยเราทำอัตราการเติบโตของกำไรเฉลี่ยสามปีข้างหน้าเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เอง นะแต่ผมไม่ได้คิดว่าเขาต้องเขาเขา deserve ที่จะลงมาเทรด พี อี ที่ สิบถึงสิบสอง เท่านะเหตุผลก็คือหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่ อาร์ โอ อี สูงมาก นะอาร์
อืม
โอ อี เนี่ยประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเขาใช้ฐานทุนเนี่ยค่อนข้างต่ำในการสร้างกำไร นะครับดังนั้นตรงนี้จะเป็นส่วนที่ทำให้เขา
ครับ
deserve ที่จะเทรด พี อี ที่สูงกว่าปกติ กว่ากว่าหุ้นประเภทอื่นๆนะครับซึ่งผมคิดว่า ยี่สิบ เท่าเนี่ยก็น่าจะเป็นต่ำกว่า ยี่สิบ เท่าเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจในเชิงของ valuation นะครับแต่จะเห็นหุ้นวิ่งปูดปาดเนี่ยเมื่อไหร่ผมว่า ไอ้กลยุทธ์สามอันเนี่ยของคุณสุระเนี่ยมันต้องมันต้องแสดงให้เห็นถึงทำให้ตลาดเชื่อมั่นล่ะ ว่าเขาจะสร้างการเติบโตของกำไรให้กลับมาโต ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมได้ นะครับประมาณนี้
โอเคครับก็ภาพก็คล้ายๆกันเนาะแต่ก็มีความแตกต่าง
อืม
กันอยู่ อาร์ โอ อี อะไรอย่างเงี้ยอย่าง พี ที จี มันก็อยู่ในหลักสักเอ่อ
อืม
สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตัวนี้สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
มันก็ยังมีเอ่อ angle ในมุมอื่นที่มัน deserve premium valuation กว่านะครับ
ครับ
โอเคไปทางในเชิงของ technical เลยครับพี่เปรมครับ
อ่ะได้ครับผมก็มาดู COM7 กันนะครับ ถ้าดูภาพกว้างๆหน่อยนะครับเอาตั้งแต่สักกลางกลางปีที่แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า COM7 ไม่ได้ขยับไปไหนไกลนะครับ มีการยกตัวขึ้นไปแต่ท้ายสุดก็อ่อนตัวหรือถอยลงมาใกล้ๆฐานเก่า ถ้าตีแบบกรอบกว้างๆหน่อยก็จะเห็นว่า range ของเขาก็ขึ้นไปติดแถวๆ high นะครับสามสิบห้า สามสิบหกแถวนั้นก็ไปไม่ค่อยไหว แล้วก็ฐานแนวรับด้านล่าง ล่าสุดตอนนี้ก็ลงมาใกล้ๆแล้วสัก ยี่สิบหก บาทบวกลบก็อยู่ในกรอบสัก สิบ บาทแถวนี้นะครับ มีการเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง แล้วก็สลับฟันปลาไปด้วยซ้ำไป ก็ดูจากภาพแล้วดูยังไม่ได้เห็นเป็นทิศทางขาขึ้นเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ในขณะที่ภาพระยะสั้นเรายังมองก็ยังเป็นเป็นภาพดูไม่ค่อยสวยนะ ก็คิดว่าภาพของตัว COM7 อาจจะมองว่าเป็นการวิ่งอยู่ใน channel ของกรอบกดตัวลง แปลว่าอะไรก็ลงมาตอนนี้ถือว่ามีจุดพอเล่นสั้นๆได้บ้าง ตรงสัก ยี่สิบหก ยี่สิบหกบาทห้าสิบเนี่ยมันเป็นแนวรับทั้งตัวกรอบช่องคู่ขนานกดตัวแล้วก็ฐาน low เก่า อาจจะมีจังหวะสวิงหรือ rebound กลับขึ้นไป แต่ถ้าดีดตัวกลับขึ้นไปได้จริงเนี่ยไปไกลไหมมีแนวโน้มสูงนะครับที่จะเป็นการดีดตัวขึ้นไปแล้วยังไม่ได้สร้าง high ใหม่ก็ภาพกรอบช่วงสั้นตอนนี้เราก็มอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด บาทเนี่ยเป็นแนวสวิงใกล้ๆแล้วกันดีดตัวขึ้นไปได้ไกลไหมอาจจะมองติดสักประมาณ สามสิบ บาทบวกลบจนถึง สามสิบเอ็ด บาทแถวนั้นนะครับก็ภาพของตัว COM7 เทรนใหญ่ตอนนี้ยังเป็นภาพแกว่งอยู่ในกรอบกว้างๆจะพอมีลุ้นก็อาจจะมี rebound สั้นๆกลับขึ้นไปได้ แล้วก็สัญญาณในตอนนี้ยังเชื่อว่ายังวิ่งอยู่ในกรอบกดตัวนะยังไม่น่า break out ผ่านขึ้นไป ถ้าจะเล่นรอบคงไม่ใช่แบบ buy and hold ถือยาวๆละอาจจะเป็นสวิงอยู่ในกรอบสั้นๆนี้นะกันลงมาแถวโซนแนวรับตอนนี้มันเริ่มดีดขึ้นมาก็อาจจะมองสัก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดลุ้น rebound ไปสัก สามสิบ บาทคงได้จากสักประมาณตรงนี้นะครับอาจจะเล่นอยู่ในกรอบ rebound อยู่ใน channel ที่กดตัวลงฟังจากสาวที่เมื่อสักครู่นี้พิสุทธิ์พูดก็ยังยังต้องรอกันนะรอโค้ดรอบใหม่ถึงจะเริ่มเห็นภาพที่ชัดกว่านี้ก็มีประมาณนี้ครับผมครับ
โอเคครับก็เอ่อก็คร่าวๆนะครับสำหรับตัว COM7 ก็ขอบคุณพี่พิสุทธิ์มากครับ
ครับสวัสดีครับ